สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวแจกและแจก mod เกม จี ที เอ San Andreas กันอีกแล้วนะครับผม mod ที่ผมจะมารีวิวรีวิวและแจกวันนี้ก็คือ mod อ่า skin ลีออนสกอต อ่าสกอตเคนเนเคนเนดีนะครับผมพระเอกจากเกมดังอย่าง Resident Evil นะครับผม skin นี้ก็เป็น skin ของเวอร์ชัน Resident Evil สอง Remake ด้วยนะครับอ่า mod นี้ผมก็เคยลงไปแล้วแหละ แต่ก็ติดเหลืองผมก็เลยต้องมาทำใหม่ อ่าเช่นเคยนะครับผมก็โอเคนะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจ mod นี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผมส่วนวิธีการลง mod ก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับผมโอเค เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับผมก็ ขั้นตอนแรกที่เราจะ ใส่ skin ลีออนได้นี่เราคือเราต้องมี เมนูเสกตัวละครก่อนนะครับ หรือ skin selector นะครับผม อ่าถ้าเกิดใครยังไม่มีอ่า mod เมนูเสกตัวละครอ่าเปลี่ยนตัวละครนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์วิดีโอสอนโหลด mod วิธีเปลี่ยนไอ mod เปลี่ยนตัวละครนะครับผมอยู่ข้างใต้คลิปนี้นะโอเค ถ้าเกิดใครยังไม่มี ถ้าเกิดใครมีแล้วก็ ก็ไม่ต้องโหลดนะครับ โอเคครับ เปิด คี โอ ขึ้นมาแล้วก็เลือกไปที่ Skin Selector วี สาม นะครับผมอ่า ปั๊บ อ่ามันก็จะอยู่หน้าแรกเลยนะครับผมเลื่อนลงไป อ่าก็จะอยู่ตรง อ่ามันมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ E M M E T นะครับ กดไปที่เครื่องหมายถูกหนึ่งที อ่า นี่ครับ มันก็จะเป็น skin ลีออน อ่า เท่เลยปะล่ะ ก็ นี่ครับ อ่า ก็จะเป็น skin ลีออน อ่า ถือปืนด้วยนี่จะเป็นยังไงนะ เยดเค นี่ครับ อ่า ซีลีออนบอก เบื่อยิงแล้วซอมบี้อยากยิงคนบ้าง พ่อเลยครับผม <laughs> อ่า เฮ้ยรถมึงสวยดีนี่ อืม <laughs> ก็จะเกียนขอเกียนประมาณนี้นะครับผม อ่า ก็จะเป็นแบบนี้ครับ mod skin ลีออน อ่า ก็ ก็อาจจะไม่ เอช ดี มากนะครับ แต่ก็ ก็ไม่ได้แย่ไป ก็ไม่ได้แย่จนเกินไปอ่ะ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการลง mod skin ลีออนกันเลยนะครับผม ก็โอเคครับ ไปกันเลย เรามาดูวิธีการลง mod อ่า skin ลีออนกันเลยนะครับผม ขั้นตอนแรกก็เหมือนเดิมนะครับผม ให้ท่านผู้ชมไปโหลดไฟล์ mod ที่ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะนะครับผม พอโหลดมาเสร็จก็ให้ท่านผู้ชมเตรียมทั้งสามแอปนี้ไว้นะครับผม แอป แอปพื้นฐานในการลง mod จี ที เอ เลยนะครับ แอป จี ที เอ Img Tool แอป TXD Tool แล้วก็แอปแตกไฟล์นะครับผม แอปแตกไฟล์นี่ผมจะไม่บังคับนะครับผมว่าใครจะใช้เป็นแอปไหนก็ได้นะครับ ตามสบาย ส่วนตัวผมจะใช้เป็นแอป ZArchiver นะครับ โอเค พอดาวน์โหลดไฟล์มาเสร็จ แล้วก็เตรียมทั้งสามแอปนี้เสร็จก็เข้าไปที่แอปแตกไฟล์นะครับ อ่า จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้มดาวน์โหลดนะครับ อ่า พอเข้ามาที่แฟ้มดาวน์โหลดเราก็จะเจอ Mod Skin ลีออน อาร์ อี สอง Remake นะครับ ก็คือ Resident Evil สอง Remake นั่นเอง ก็ให้เราจิ้มไปที่ไฟล์ Mod Skin ลีออนนะครับ อ่า พอจิ้มมาเสร็จแล้วก็เลือกคำสั่งที่สองครับ Extract here โอเค พอแตกไฟล์มาเสร็จเราก็จะได้แฟ้ม Mod Skin ลีออน มานะครับผมกดเข้าไปที่ แฟ้ม Mod Skin ลีออนนะครับ ขออภัยครับ กดเข้าไปที่แฟ้ม Mod Skin ลีออน อ่า เราก็จะเจอสองไฟล์นี้นะครับ เป็นไฟล์ .df กับไฟล์ txd ให้ให้ท่านผู้ชมออกจากแอปนี้ไปเลยนะครับ อ่า จากนั้นก็เข้าไปที่แอป จี ที เอ Img Tool ครับผม แอปนี้ก็มีโหลดอยู่ที่ใต้คลิปผมนะครับผม อ่า Play Store ก็มีนะ กด Open img นะครับ อ่า จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม Android แฟ้ม Data แล้วก็หาแฟ้ม com rockstar game จี ที เอ จี ที เอ เอส เอ นะครับ แล้วเข้าไปที่ไฟล์ แล้วเข้าไปที่ texdb นะครับผม อ่า จากนั้นก็ให้เราเลือก จี ที เอ สาม จุด img นะครับ กดจิ้มไป อ่า จากนั้นก็กดปุ่ม select ด้านล่างนะครับ อ่า จากนั้นก็ให้เราพิมพ์คำคำว่า อ่า E M M อย่างนี้นะครับ อ่า พอพิมพ์ E M M มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ อ่า E E M M E T ครับ กดค้าง .dff แล้วกดค้างที่ไฟล์ E M M E T dff นะครับ อ่า มันขึ้นมาแบบนี้แล้วก็กด แล้วก็กดคำสั่งที่สองครับ replace อ่า จากนั้นก็ให้กดแฟ้มที่สองนะครับ อ่า กดไปอีก กดจนมันออกมาหน้าแบบนี้นะครับผม จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้มดาวน์โหลดนะ อ่า จากนั้นก็เข้าไปที่ Mod Skin ลีออน นะครับ อ่า จากนั้นก็เข้าไปที่ ติ๊ก ติ๊กคำสั่งที่ว่า E M M E T def นะครับ อ่า จากนั้นก็กดปุ่ม select ด้านล่างเลยนะครับ พอติ๊กเสร็จ อ่า โอเคครับ จากนั้นก็ให้เราออกจากแอปนี้ไปเลยนะครับผม จากนั้นก็เข้าที่แอป ที เอ็กซ์ ดี ทู แอปนี้ก็ไม่หลุดอยู่ที่ใต้คลิปผมเช่นเคยนะครับ อ่า กดปุ่มวงกลมสีชมพูด้านล่างนะครับ อ่า จากนั้นก็กดไปที่รูปบ้านหนึ่งครั้งนะครับ รูปบ้านหรือโฮมของเรานั่นเอง อ่า พอกดมาเสร็จก็จะขึ้นหน้าแบบนี้นะครับผม จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม Android แฟ้ม Data แล้วก็หาแฟ้ม com dot rockstar game จี ที เอ เอส เอ นะครับ อ่า จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้มไฟล์ แล้วก็ไปที่ ที อี เอ็กซ์ ดี บี จากนั้นก็เข้าไปที่ จี ที เอ สาม นะครับ อ่า จากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมกดติ๊กถูกที่ช่องสี่เหลี่ยมด้านบนนะครับ อ่า พอติ๊กเสร็จก็ให้กดปุ่ม select ด้านล่างนะครับ select อ่า โอเคครับ จากนั้นก็ให้เรากดปุ่มสีชมพูด้านล่างนะครับ อ่า จากนั้นก็เลือกคำสั่งที่สองนะครับ อ่า จากนั้นก็ให้เรากดไปที่รูปบ้านหนึ่งทีนะครับผม รูปบ้านที่อยู่ บนขวามือบนสุดนะครับผม รูปบ้านหรือโฮมของเรานั่นเอง กดไปหนึ่งทีนะครับ อ่า จนมันออกมาหน้าแบบนี้ก็เข้าไปที่แฟ้มดาวน์โหลด อ่า จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม skin ลีออนนะครับ อ่า จากนั้นก็ให้กด ติ๊กถูกที่ช่องสี่เหลี่ยมด้านบนนะครับ พอติ๊กเสร็จก็ให้กดปุ่ม select ด้านล่าง อ่า จากนั้นก็ให้เลือกเป็น คำสั่งที่สองครับ overwrite นะครับผม อ่า เลือกเป็นคำสั่งคำสั่งที่สองนะ อ่า โอเคครับ จุดสีชมพูก็จะย้ายลงมาอยู่คำสั่งที่สองละ overwrite โอเคครับ จากนั้นก็กดปุ่มโอเคไปเลยนะครับ อ่า เราก็รอสักครู่นะครับผม มันกำลัง import ไฟล์ รอสักครู่หนึ่งครับ ไม่รู้กันไฟล์แค่นี้ทำไมมัน รู้สึกว่ามันก็นานนิดนึง <laughs> ก็สักก็รอรอหน่อยนะครับ อ่า สี่แล้วครับ ตอนนี้ อ่า ห้าแล้ว หก อ่า ก็โอเคนะครับผม ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็กดออกไปเล่นเกมได้เลยนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างผม ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกด Like หน่อยนะครับผม ถ้าเกิดใครยังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe หน่อยนะครับผม อ่า เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ เออ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวบางทีมันบางทีมันไม่แจ้งเตือนครับ ต้องกดกระดิ่งด้วยนะ โอเค จากนั้นก็ ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็สวัสดีครับ